Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับแล้วก็วันเสาร์นะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการผู้ประกอบการวันหยุดหรือ Weekend Entrepreneur นะครับ ก็เช่นเดิมนะครับ ผมรีวิวหนังสือเล่มหนึ่งค้างไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วเป็นครั้งแรกนะครับ หนังสือชื่อ The Wealthy Gardener นะครับ เขียนโดยคุณจอห์นโซโฟริก เป็นหนังสือที่หนามากนะ แล้วก็ได้ข้อคิดมาค่อนข้างเยอะทีเดียวนะครับก็สัปดาห์นี้จะมารีวิวต่อเผื่อจะเป็นประโยชน์กับคนที่เป็นผู้ประกอบการวันหยุด หรือคนที่อยากเป็นผู้ประกอบการวันหยุดอ่ะข้อคิดอีกอันนึงที่ผมได้จากหนังสือเล่มนี้นะครับ ซึ่งต้องบอกไว้นิดนึงหนังสือไม่เกี่ยวกับผู้ประกอบการวันหยุดนะ แต่ว่าเป็นหนังสือที่พูดถึงเรื่องของ Wealthy Gardener ก็เขาเขามีเรื่องราวของคนคนจะเรียกว่าคนสวนใช่ไหมที่เขาร่ำรวยเขาก็จะมาถ่ายทอดแนวคิดแล้วก็อีกอีกอีกครึ่งนึงเนี่ยคือเขาจะเป็นทุกทุกบทเนี่ยจะเป็นเรื่องราวของ Gardener คนนี้เป็นเป็นคนสวนที่มีความร่ำรวยเนี่ยกับอีกครึ่งหนึ่งก็เป็นบทบทเรียนจากคนเขียนเองของชีวิตจริงของคนเขียนเองคือเขาเขียนเป็นนิยายครึ่งนึงแล้วก็เป็นชีวิตจริงเขาครึ่งนึงเนี่ยบทเรียนถัดไปนะครับที่อยากจะมาแชร์คือผมเขียนสรุปไว้ด้วยนะครับบอกว่าทุกวันเรามักจะเจออุปสรรคในการทำงานที่ยากครับวิธีการแก้ไขที่ดีที่สุดคือการเริ่มต้นทำสิ่งนั้นทั้งๆที่ยากนั่นแหละ ผมว่าข้อนี้เอามา apply กับการเป็นผู้ประกอบการวันหยุดได้ดีนะไม่มีใครบอกว่ามันง่ายมากนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งการทำอะไรเป็นครั้งแรกเนี่ยยากเสมอเพราะเราไม่คุ้นเคย ผมทำอะไรหลายๆอย่างเป็นครั้งแรกก็ก็ไม่ได้รู้สึกโว้ยสบายนะผมเป็น podcaster ครั้งแรกเมื่อห้าปีที่แล้วก็ก็ดูขัดเขินไปหมดเลยพูดผิดพูดถูกเอ่อไม่รู้จะไปทำยังไงโอ้ไปไปโอ้เสียงซ่าเสียงอะไรมีเยอะแยะเลยฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะมีเรื่องเรื่องเรื่องที่เราดูเหมือนกับว่ามันมันมันไม่ค่อยน่าสนุกอะแต่ก็ทำทั้งนั้นที่ยากนะแล้ววันหนึ่งสิ่งที่มันยากมันจะง่ายนะครับหลายๆเรื่องเนี่ยผมผมเข้าใจนะฮะเพราะบางทีผมก็เป็นนะครับที่ผมไม่เอาดีกว่าไม่ยอมอะไรเงี้ยแต่ว่าวันหนึ่งพอเราได้ทำเนี่ยผมคิดว่าเราจะมีความเชี่ยวชาญขึ้นหลายๆอย่างที่ผมทำอ่ะผมยกอีกตัวอย่างหนึ่งสอนหนังสือแล้วกันอันนี้เป็นตัวอย่างใหญ่เลยผมเคยเล่าให้ทุกคนฟังแล้วว่าตัวผมเองเนี่ยไม่ใช่คนที่พูดเก่งอ่าออกจะเป็นว่าไม่ใช่แค่ขี้อายนะกลัวการพูดต่อหน้าสาธารณะเลยด้วยซ้ำพูดแบบนี้เลยได้นะครับไม่ใช่ว่าเออไม่ใช่แค่ไม่ชอบแต่ก็ทำได้ไม่ใช่นะแต่ก่อนนี้คือเหงื่อแตกปวดท้องแต่เดี๋ยวนี้พูดทุกวันนะแต่มันไม่ได้แบบกระโดดมาแบบนั้นได้เร็วๆนะครั้งแรกๆไปสอนก็เป็นแบบนั้นนะเพราะฉะนั้นเนี่ยลองลองดูนะครับถ้าเป็นสิ่งที่เราอยากทำเนี่ยเออบางทีเราเจออุปสรรคในการทำงานเนี่ยก็ก็ลองทำวิธีแก้แก้ไขคือถ้าหลบเราจะไม่ได้ทำถ้าเรื่องนั้นเราอยากทำนะแต่ถ้าเรื่องนั้นไม่อยากทำก็จบไปนะครับ ถัดไปฮะข้อคิดถัดไปคือยิ่งขยันเรายิ่งพึงพอใจครับ ชีวิตที่ดีคือชีวิตที่เราขยันทำงาน ก็อีกอีกครั้งครับ คือเราต้องขยันในในสิ่งที่เราอยากทำแต่แต่เราจะรู้สึกดีไม่ไม่รู้มีใครเป็นเหมือนผมนะหรือเปล่านะผมคิดว่าเป็นแหละ เพราะว่าเราก็เป็นมนุษย์คล้ายๆกันอยู่แล้ว คือวันไหนเราทำงานได้เสร็จเสร็จเยอะเราจะ happy อ่ะ วันไหนที่เรานอนดูทีวีทั้งวันมันจะรู้สึก feel down down เล็กๆนะคือจริงๆมันก็ไม่ดีนะ ถ้าเกิดมันมีมากไปเขาเรียก workaholic <laughs> คือเอาแต่ทำงาน แต่ว่ามันจะมีวันที่แบบเออวันนี้งานเสร็จหลายเรื่องเลยเว้ยเฮ้ยแบบยิ่งขยันเรายิ่งพึงพอใจในชีวิตอะนะชีวิตที่เราลุกขึ้นมาวันนี้ทำอะไรสักอย่างให้มันจบอะไรเงี้ยหรือมากกว่านั้นเนี่ยเราเราจะรู้สึก happy ว่าเออมันจบไปแล้วนะ ลองลองดูนะครับผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยบางทีเอ่อวันหยุดเอามานอนเล่นเฉยๆเนี่ยเราอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อย happy เท่าไหร่สู้เอาเวลาบางส่วนนะผมไม่ได้บอกให้วันหยุดมามาเป็นผู้ประกอบการหมด แต่ว่าเอาเวลาบางส่วนเนี่ยลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่างเนี่ย เออผมว่ามันมัน lively กว่านะ อ่ะข้อคิดถัดไปครับ อย่าคิดในช่วงเวลาที่เราหมดแรงครับ พยายามดูแลตัวตัวเองให้แข็งแรงอยู่เสมอ อันนี้จริงนะครับช่วงเวลาที่ผมหมดแรงเนี่ยในแต่ละวันเนี่ยคือช่วงตอนเย็นเนี่ยตอนนี้ตอนผมมาอัดเนี่ยประมาณหนึ่งทุ่ม ผมวันนี้ผมออกไปบรรยายให้กับองค์กรข้างนอกเป็นที่ปรึกษานะครับ ในการทำไอ้ balanced scorecard เนี่ย เลิกเลิกบรรยายประมาณสี่โมงกลับถึงบ้านหนึ่งทุ่มครับ สามชั่วโมงนะครับคือคือเต็มๆนะครับแต่กลับมายังไม่ได้อัดพอดแคสต์มาอัดเนี่ยตอนนี้อัดเนี่ยผมอัดได้ครับเพราะว่ามันไม่ต้องใช้ความคิดเยอะนะครับคือผมผมเตรียมไว้หมดแล้วสกงสคริปต์ผมเตรียมไว้หมดแล้วเหลือแต่พูดเนี่ยโอเค แต่ถ้าถ้าผมกลับมาแล้วผมต้องมานั่งทำวิจัยนะเหนื่อยเลย นะครับ หรือถ้าเราต้องตัดสินใจจะทำดีไม่ทำดีตอนนี้ผมผมจะพยายามหลีกเลี่ยงการตัดสินใจตอนที่ผมหมดแรง เพราะว่าเราจะเริ่มไม่มีเหตุผลฮะเราเริ่มเริ่มใช้อารมณ์นำเฮ้ยไม่เอาดีกว่าไม่ทำดีกว่าเหนื่อยจริงๆมันเหนื่อยแค่ตอนนี้ฮะ จริงๆมันอาจจะเป็น opportunity ที่ดีก็ได้นี่แค่ยกตัวอย่างนะครับ ผู้ประกอบการวันหยุดเหมือนกันนะครับจะลงทุนไม่ลงทุนจะทำอะไรไม่ทำอะไรเนี่ยเอาช่วงที่เราแข็งแรงช่วงที่เรา fresh แล้วก็ดูแลร่างกายด้วยนะครับอย่าโหมโหมบางคนทำงานถึงตีสองทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แล้วมาผู้ประกอบการวันหยุดยังไม่นอนอีกทำตลอดอันนี้ไม่ไหว ต้องมีเวลาดูแลตัวเองด้วยผมผมก็ไม่ได้ทำงานบางคนบอกโหอาจารย์นพดลเอาเวลาที่ไหนไปทำผมมีเวลาเยอะนะครับผมยังไปตีแบดผมยังออกกำลังกายผมยังไปกินข้าวกับครอบครัวไปอะไรแบบนี้ผมก็จะต้องแบ่งเวลาตรงนั้นไว้นะครับ ถัดไปฮะความมั่นใจจะทำให้เราสามารถชนะอุปสรรคได้ อันนี้อันนี้ก็จริงนะเพราะว่าถ้าเราท้อใจเร็วนะเจออุปสรรคเราก็เลิกละ ผู้ประกอบการวันหยุดทำเสร็จปุ๊บเนี่ยมีคนไม่ไม่ซื้อของเราแล้วเราก็ เลิกดีกว่าท้อเอางี้ก็ก็ลำบากแต่ว่าวิธีการที่จะทำให้เราไม่ท้อเราก็ต้องมั่นใจในตัวเองนะ ว่าส่วนหนึ่งเนี่ยเราเราทำได้แหละ เขาบอกว่ามนุษย์เราทำได้ทุกอย่างถ้าเรามีความตั้งใจในในเรื่องนั้นพอในในสิ่งที่เราฝันถึงได้นะบอกทำได้ทุกอย่างอาจารย์บินไม่ได้เราไม่เราไม่เคยฝันว่าเราจะบินได้ใช่ป่ะเอาเอาเรื่องที่มันพอเป็นไปได้ใช่ไหมมั่นใจเถอะครับ ไม่มีใครเก่งมาตั้งแต่เกิดทุกคนในโลกนี้ที่คุณเห็นเก่งๆอ่ะไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิดนะเขาเขาเกิดจาก ฝึกฝนแล้วยิ่งฝึกฝนยิ่งมั่นใจ ไม่เคยขายของใช่ฮะไม่มั่นใจชัวร์ฮะแต่ว่าวันนึงเนี่ยคุณลองขายทั้งๆที่ไม่มั่นใจเนี่ยเดี๋ยวความมั่นใจมันจะกลับมา เดี๋ยวคุณจะสามารถพูดได้ผมว่าตอนสอนหนังสือใหม่ๆผมก็เครียดนะเพราะ ผมจะไปสอนใครเขาได้ว่าคนก็เก่งคนนี้ก็เก่งนะดูหน้าตาเก่งกันหมดเลยแต่ว่าพอเราเราศึกษานะเราก็ไม่ใช่ว่าเราไม่ศึกษาไปสอนนะเราศึกษาแล้วสร้างความมั่นใจเนี่ย เสร็จแล้วเนี่ยพอเริ่มสอนแน่นอนมันจะมีติดขัดมันจะมีผมสอนใหม่ๆมีคนแบบเหมือนกับ ทำหน้าเหมือนกับเหมือนกับไม่ค่อยเชื่อถืออะไรเงี้ยก็มีนะครับแต่ว่าไม่ใช่ส่วนใหญ่หรอกบางคนก็แบบหันไปเบะปากกับเพื่อนอะไรเงี้ยว่าแบบผมสอนผิดอะไรเงี้ยเคยเคยมีอารมณ์แบบนั้นแต่ว่าน้อยนะต้องบอกว่าน้อยมาก แต่สุดท้ายเนี่ยเราไปปรับปรุงเราไปพัฒนาเราไปศึกษาเนี่ยพอเรามั่นใจเนี่ยเราจะสามารถสามารถชนะอุปสรรคได้นะครับ ถัดไปครับ ความเชื่อมั่นเนี่ยจะเป็นสิ่งกำหนดว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหนครับ ถ้าเราเชื่อมั่นว่าเราไปได้เราจะไปได้ไกลอาจจะไม่ได้ตามที่เราคิด ร้อยเปอร์เซ็นต์ สมมุติว่าเราอยากจะรวยห้าร้อยล้านนะสมมุตินะผมเอายกตัวอย่างความรวยเนี่ยเราอาจจะได้สี่ร้อยล้านสามร้อยล้านแต่เราก็ไปได้ไกลกว่าเราจะคิดว่าเราอยากจะมีเงินแค่เดือนละ สองหมื่น นะนึกออกไหมครับ ผมผมผมเชื่อว่าถ้าเราแต่ความเชื่อมั่นเนี่ยมันก็ต้องมาพร้อมความรู้ความสามารถเราต้องไม่ใช่นั่งหลับตาอยู่ดีๆเชื่อมั่นอะไรเงี้ยมันไม่ได้มันไม่ได้เกิดขึ้นเร็วแบบนั้นนะเป็นผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยถ้าเราเชื่อมั่นว่าเราทำได้เนี่ยมันไม่ได้การันตีว่าทำได้ทันทีนะไม่งั้นคนเชื่อมั่นว่ารวยก็รวยกันหมดใช่ไหมมันมันจะแต่มันจะเริ่มทำให้เรากล้าก้าวเข้าไปในในพื้นที่ที่เรายังไม่เคยทำ เรากล้าที่จะขายเพราะเราเชื่อว่ามันน่าจะขายได้นะ ไอ้ขายได้ไม่ได้ไม่รู้แหละแต่เราเชื่อก่อนแต่ถ้าเกิดเราไม่เชื่อเลยคุณไม่ขายตั้งแต่แรกละนะครับ อ่ะ ถัดไปครับ หางานที่เหมาะกับตัวเราครับเราจะทำงานนั้นได้ดีมากๆและในที่สุดเราก็จะประสบความสำเร็จอันนี้ผมว่าเป็นเบสิกพื้นฐานนะคำว่าเหมาะไม่ได้แปลว่าเราต้องชอบรักตั้งแต่เด็กแบบงานในฝันมันมันไม่ค่อยมีหรอกแบบนั้นนะ แต่ลองดูว่าเราเป็นคนประเภทไหน ผมอ่ะผมยกตัวอย่างตัวผมนะผมไม่ใช่คนที่ชอบปาร์ตี้ผมไม่ใช่คนที่ชอบแบบ entertain ลูกค้าเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจะไม่เลือกงานที่มันต้องมีฟังก์ชันนี้อยู่ ผมเคยทำงานอยู่ในบริษัท อยู่ในองค์กรแล้วเขาก็บอกว่าเออเนี่ยเดี๋ยวต้องพาลูกค้าไปกินข้าวเลยผมผมไม่ค่อย happy เลยเพราะเป็นเป็นคนที่หนึ่งคือไม่ค่อยชอบเที่ยวไม่ใช่ชอบกินไม่ใช่ไม่ไม่ค่อยชอบลักษณะแบบนี้อยู่แล้วเป็น introvert อยู่ ผมก็จะไม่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 เลือกงานที่จะต้องทำหน้าที่นี้เยอะๆนะครับ กลับมาพี่ผู้ประกอบการวันหยุดเนี่ยคุณต้องดูนะคุณชอบอะไรคุณไม่ชอบอะไร ถ้าคุณไม่ชอบแบบเจอผู้คนมากนักแล้วคุณไปจับเป็นเป็น event planner coordinator เป็นคนจัดการจัดงานต้องประสานคนเป็นสิบเพื่อเป็นผู้ประกอบการวันหยุดมันก็ไม่เหมาะกับคุณนะ ถ้าทำแบบนั้นคุณก็ทำไม่สำเร็จ คุณชอบอะไรล่ะผมผมชอบเขียนใช่ไหมผมก็เลือกเป็นนักเขียนเพื่อจะเป็นผู้ประกอบการวันหยุด แล้วสุดท้ายมันก็มันก็ไปด้วยดีของมัน เพราะว่ามันตรงกับสิ่งที่เหมาะกับตัวเราอะนะครับก็ต้องเข้าใจตัวเราก่อนนะว่าตัวเราเนี่ยเหมาะในเรื่องไหนหรือไม่ไม่เหมาะในเรื่องไหนนะครับ มาอันถัดไปนะนี่เป็นข้อคิดจากเล่มนี้นะครับ ตอนอายุ ยี่สิบเนี่ยเราจะถามตัวเองว่าเราอยากทำอาชีพอะไร แต่พออายุ ห้าสิบเนี่ยเราจะถามตัวเองว่าเราจะสร้างคุณค่าได้ยังไง เผอิญผมอายุประมาณ ห้าสิบ พอดี ห้าสิบเอ็ด ปีเนี้ยนะครับ จริงๆผมว่าใช่เลย ยี่สิบเนี่ยกำลังเรียนอยู่ไง จะทำอะไรดี เป็นอาชีพอะไรดี เราจะถามแต่อาชีพนะ แต่ตอนนี้อาชีพมันคงมีแล้วอะผมนั่งถามว่าผมจะทำอะไรที่มันสร้างคุณค่าได้ครับ พอดแคสต์นี่เป็นหนึ่งหนึ่งตัวอย่างที่ผมผมทำโดยที่มันไม่ใช่อาชีพผมนะครับ ที่บอกไม่ใช่อาชีพเพราะว่ามันไม่ได้มีรายได้อะไรเยอะแยะ มีไม่มีนิดนึงจาก YouTube ที่คนก็บางคนเดี๋ยวนี้เขามีไอ้เปิดให้ให้ให้อะไรนะ ผมเรียกชื่อไม่ถูกต้องขออภัยนะวันวันก่อนมีคนกรุณาเขียนมา บอกว่าอาจารย์เปิดให้แบบเหมือนกับให้ดาวให้อะไรนะ สักอย่างผมจำไม่ได้แล้วล่ะ ที่มันก็เป็นรายได้ต้องขอบคุณนะเออถือโอกาสนี้นะบางคนก็ให้ดาวให้อะไรที่มันเป็นเงินเข้ามาด้วยอ่ะก็ก็ขอบคุณทุกทุกคนนะที่กรุณาแต่แต่ไม่ให้ก็ไม่เป็นไรนะครับพอยต์ของผมคือว่าเออมันมันผมดีใจอ่ะยิ่งยิ่งมีดวงมีดาวเนี่ยมันแสดงว่าเฮ้ยสิ่งที่ผมทำมันมีคุณค่ากับชีวิตเขาจริงๆเนาะแต่แต่อย่างที่บอกอีกเน้นอีกทีนึงผมไม่ได้เน้นเรื่องเรื่องนี้เป็นหลักนะครับ ประเด็นของผมคือแค่ทำแล้วมีคุณค่าผมก็แฮปปี้แล้ว นี่ล่าสุดนะไหนๆพูดเรื่องนี้แล้วเพจผมมีคนตามไลค์ครบแสนก็ก็ดีใจ แต่เดี๋ยวเอาไปพูดวันอาทิตย์ดีกว่านะครับ ว่ามันมีบทเรียนอะไรในการทำเพจเนี่ยนะครับ ก็แต่แต่ดีใจมากกว่าคือมันได้ทำอะไรที่มันมีคุณค่ากับกับคนนะครับ ข้อยี่สิบหกนะครับ จริงๆผมผมเขียนไปข้อๆนะ แต่เมื่อกี้ไม่ได้นับนับข้อให้ต้องขออภัยไม่ได้นับข้อ แต่ว่าเขียนมามีบทเรียนได้เต็มไปหมดเลยอ่ะไม่ต้องไม่ต้องนับข้อก็ได้ เขียนไว้บอกว่าความตั้งใจอย่างเดียวไม่ได้ทำให้เรามั่งคั่งได้ครับ เราต้องทำงานหนักในเรื่องที่เราสนใจด้วย อย่างเมื่อกี้ที่พูดไปแล้วนะครับว่าความมั่นใจเป็นจุดเริ่มต้นครับ แต่บอกอาจารย์นพดลก็สอนให้มั่นใจเนี่ยผมมั่นใจมากเลยว่าผมจะทำธุรกิจเนี้ยเป็นผู้ประกอบการวันหยุดแล้วผมจะรวย แล้วจบไม่ได้ทำอะไรเลย คุณก็ไม่รวยฮะ คุณมั่นใจอย่างเดียวไม่พอมั่นใจคือจุดเริ่ม ถ้าถ้าเราไม่มั่นใจเราไม่เริ่มเลย มั่นใจเป็นจุดเริ่ม แต่คุณต้องมีงานหนักนะเสาร์อาทิตย์แทนที่คุณจะนอนเล่นทั้งวันดู Netflix ทั้งวันเนี่ย คุณอาจจะต้องลุกขึ้นมาทำอะไรบางอย่าง ซึ่งอาจจะไม่ใช่งานง่ายๆนะ ผมผมผมรู้ครับผู้ประกอบการวันหยุดผมก็จะเชียร์ให้คุณทำในสิ่งที่คุณรักคุณชอบ แต่ว่าทุกงานนะมันต้องมีแรงไปแลกมันต้องมีความคิดมันต้องทำอะไรหลายๆอย่าง แต่แต่มันจะทำให้เรามั่งคั่งได้ครับอ่าถัดไปนะครับ อยากประสบความสำเร็จมากๆเนี่ย เราต้องใช้ความแตกต่างของเราที่ไม่เหมือนคนทั่วๆไป ตรงนี้ผมผมมีบทเรียนให้ครับ คือบางคนโหทำได้ไงอาจารย์นั่นมันอัจฉริยะละ ยังไงก็เหมือน เอางี้คุณไม่ต้องเป็นที่หนึ่งของโลก คุณไม่ต้องเป็นที่หนึ่งของประเทศครับ การเป็นผู้ประกอบการวันหยุดผมลิงก์ตรงนี้นะ คุณแค่ทำอะไรที่ได้ที่คนหลายๆ คนทำไม่ได้ก็ช่วยคุณได้เยอะแล้ว อาจารย์ผมถ่ายรูปเก่งแต่ผมไม่ได้เก่งระดับหนึ่งของประเทศใครให้คุณต้องเก่งระดับหนึ่งนะครับไม่จำเป็น คุณถ่ายรูปสวยคนคนโดยทั่วไปเนี่ยคุณก็สอนถ่ายรูปได้ละโหยจารย์แล้วคนอื่นเขามาเห็นก็จะขำไอ้คนที่เขาถ่ายเก่งของคุณเขาไม่มาเห็นคุณสอนหรอกเพราะเขาไม่เรียนของคุณหรอกครับ ไอ้คนที่มาเรียนกับคุณเนี่ยเขาเขาต้องเห็นแล้วครับว่าคุณเก่งกว่าเขานะเพราะนั้นไม่ต้องกลัวครับ และอีกวิธีหนึ่งที่จะทำให้คุณเก่งได้คือคุณพยายามจะเก่งแค่เรื่องเดียวคุณพยายามเก่งสักสองเรื่องสามเรื่องคุณจะมีความโดดเด่นอะอย่างอาจารย์นะผมยกตัวอย่างนะผมเป็นอาจารย์นะ ผมเป็นอาจารย์ที่เก่งที่สุดในประเทศเปล่าๆผมเป็น podcaster ที่เก่งที่สุดในประเทศหรือเปล่าเปล่า ผมเป็นนักเขียนที่เก่งที่สุดในประเทศหรือเปล่าก็เปล่าอีก แต่พอมันเริ่มมี combination ในคู่แข่งผมจะน้อยลงแล้ว อาจารย์ที่เป็นนักเขียนและ podcaster ผมเริ่มมีคู่แข่งน้อยอาจจะมีอยู่บ้างนะแต่เริ่มไม่เยอะแล้วล่ะอาจจะเคลมได้ว่า top top ก็ได้ผมผมไม่รู้นะผมอาจจะยังไม่ได้เก่งที่สุดอาจจะมีอาจารย์นักเขียน podcaster ที่เก่งกว่าผมก็ได้นะแต่ว่า combination เนี้ยเริ่มน้อยแล้วถ้ามีก็คนเป็นหลัก ผมว่าไม่ถึงไม่ถึงร้อยอ่ะ หลักสิบมาอย่างเงี้ยเราเราคู่แข่งน้อยถ้าเป็นอาจารย์อย่างเดียวนี่โหคนแข่งหลักแสน ใช่ไหม podcaster ก็หลักหลายหลายร้อยอ่ะ หรือหรือแม้กระทั่งนักเขียนก็หลักหลายพันอ่ะเพราะนั้นเนี่ยพอมัน combination ตรงนี้เข้ามาเนี่ยคุณจะเริ่มมีความแตกต่างอันนี้อันนี้แชร์ให้ให้ท่านรู้จักไว้หรือว่าฟังไว้นะครับเพราะนั้นท่านก็อาจจะมีหลายบทบาทได้ ยี่สิบแปด <laughs> ไม่จะพูดว่าจะไม่บอกนะเอ่ออันถัดไปครับอยากสำเร็จต้องมีความทะเยอทะยานและการทำงานหนักพร้อมๆกัน ความทะเยอทะยานคืออะไร ความคาดหวังคาดหมายว่าเราทำได้เราอยากจะเป็นอันนู้นอันนี้ มีมีดีนะครับทะเยอทะยานน่ะมันมีความหวังนะแต่คุณต้องอย่าลืมทำงานหนักเพราะว่าคนส่วนใหญ่จะมาแค่ทะเยอทะยานเอ้ยเมื่อไหร่ฉันจะรวย ก็ไม่รู้ครับถ้าคุณไม่ทำงานหนักก็ไม่รวย แต่ถ้าเกิดทำงานหนักโดยไม่มีความทะเยอทะยานเลยมันก็ไม่รู้จะได้ support no point อ่ะก็คือไม่ไม่รู้จะทำไปเพื่ออะไรนะครับ อ่าถัดไปครับบางทีสิ่งที่สามารถกำหนดทิศทางของเราก็คือเสียงภายในจิตใจของเราเองจริงๆหนังสือเรื่องนี้พูดถึงคำว่าเสียงภายในจิตใจเยอะนะครับ มันเป็นมันเป็นสิ่งที่มันอยู่ลึกๆในใจอ่ะแล้วเรารู้ว่า ถ้าเราทำเรื่องนี้แล้วเราจะมีความสุขอ่ะ อารมณ์ของเสียงภายในจิตใจเนี่ยมันคืออารมณ์นี้ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย บางทีเราสับสนทำอะไรดี ลองลองนั่งเงียบๆฟังตัวเองนิดนึงว่า หรือว่าเรื่องนี้ดีอะไรเงี้ยมันจะมีมันจะมีความคิดที่ผุดขึ้นมานะครับ อ่ะถัดไปนะครับอยากมีอิสรภาพทางการเงินต้องมีทั้งความกล้าและความระมัดระวังอันนี้มาแล้วต้อง balance ทำไมต้องกล้าก่อนถ้าไม่กล้าคุณไม่กล้าทำเลยถ้าคุณเป็น conservative สุดๆระมัดระวังมากเกินไปนะไปไปสุดทางนะ หุยผู้ประกอบการวันหยุดเดี๋ยวเขาเดี๋ยวไม่มีคนซื้อว่ามันยากเฮ้ยคนนั้นเขาคงเดี๋ยวมาเยาะเย้ยเราเฮ้ยต้องระวังเรื่องนั้นคุณไม่ทำอะไรเลยครับถ้าคุณระวังมากไปนะคุณไม่ทำอะไรเลย เอางั้นต้องกล้าใช่ไหมกล้าดีครับแต่ถ้ากล้ามากไปคุณเจ๊ง กู้มาเลยผู้ประกอบการวันหยุดทำทั้งทีมันต้องรวยเว้ยทำทำไมทีเล็กๆกู้มาสิบล้านอันนี้เกินไป คุณคุณจะพังทั้งคู่ เพราะฉะนั้นคุณจะต้องมี balance ว่าคุณมีความกล้าระดับหนึ่ง คุณมีความระมัดระวังระดับหนึ่ง balance นั้นอยู่ตรงไหนเนี่ยผมเชื่อว่าแต่ละคนจะมีความแตกต่างกันนะครับ ถัดไปครับ คำว่าเป็นไปไม่ได้เนี่ยเป็นแค่ข้อคิดเห็นครับ พลังของเราจะเพิ่มขึ้นตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ อ่ะผมผมพูดแบบนี้ เป็นไปไม่ได้มีจริงไม่มีครับ แต่แต่อย่าเพิ่งไปฟังเขาซะทีเดียว สมมุตินะผมบอกว่าผมอยากเป็นนักเขียนเป็นผู้ประกอบการวันหยุด เพื่อนมาละเดินมาเฮ้ยแกเขียนไม่ได้หรอกแกไปดูหนังสือก่อนโหระดับแกเนี่ยเขียนไม่ได้หรอก ข้อคิดเห็นครับข้อคิดเห็น ถ้าตั้งเป้าไว้ว่าเราจะเขียนให้ได้ bestseller ให้ได้ เราจะมีพลังขึ้นมาเอง ผมไม่ได้บอกว่าตั้งเป้าปุ๊บเขียนปั๊บ bestseller ปุ๊บอันดับหนึ่งซีไลท์ทันทีไม่ได้เร็วขนาดนั้น แต่ถ้าเราเชื่อว่าเราทำได้ ซึ่งเพื่อนเราบอกว่าทำไม่ได้เนี่ย พลังเราจะมาครับ เดี๋ยวเราจะเริ่มเขียนเริ่มปรับเริ่มทำอะไรหลายๆอย่างจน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 เราไปถึงจุดนั้นไม่ได้บอกว่าเกิดขึ้นภายในสัปดาห์เดียวนะครับ แต่ว่าพลังเราขึ้นเพิ่มตามเป้าที่เราตั้งไว้ เพราะนั้นเนี่ยเลือกตั้งเป้าที่มันท้าทายหน่อย อย่าบอกว่าเราเป็นไปไม่ได้เราเพราะฉะนั้นเนี่ยเราแค่ เอ่ออยู่เฉยๆก็พอแล้วอะไรเงี้ยมันไม่มีเป้าหมายหรือเป้าหมายมันนิดหน่อย อยากได้เงินเดือนละสิบบาทอะไรเงี้ยคุณไปตั้งแบบนี้ก็พลังคุณก็มีสิบบาทอะ อยากได้เท่าไหร่อะ ผมไม่ได้บอกแสนล้านล้านล้านอะไรเงี้ยภายในเดือนเดียวมันมัน work ไงคุณก็เอาแค่ว่า สองหมื่น ห้าหมื่น แสนหนึ่งอ้าวอันไหนก็ได้ที่คุณคิดว่าคุณคุณคุณอยากได้ ถัดไปนะครับ เริ่มต้นเนี่ยเราอาจจะมีแรงบันดาลใจ แต่สักพักแรงนั้นอาจจะลดลงครับ ถ้าเราอยากประสบความมั่งคั่งเนี่ยเราต้องเดินต่อไปให้ได้ครับ เดินทั้งๆที่ไม่มีแรงบันดาลใจนั่นแหละ พูดถึงแรงบันดาลใจเนี่ยผมว่าหลายคนจะมีประสบการณ์อยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ ว่า เวลาไปเข้าคอร์สไปเรียน โอ้โห แรงบันดาลใจมาเต็ม แต่มาถึงจุดหนึ่งนะ มันจะเริ่ม down ลง มันไม่มีใครให้แรงบันดาลใจคุณได้ทุกวันหรอก ถูกไหม ฟังพอดแคสต์ผมก็ได้โอ้ฟังอาจารย์นพดลแล้วแบบอินมากเลย จะลุกขึ้นมาเป็นผู้ประกอบการวันหยุดดีครับ แต่วันนึงเนี่ยไอ้ไอ้แรงบันดาลใจพวกนี้มันจะลดลงครับ แต่ถ้าคุณอยากจะมั่งคั่งนะ มันจะมีวันที่คุณไม่อยากทำเลย ไม่มีแรงบันดาลใจเลย ไม่รู้ยังไงเซ็ง แต่คุณทำต่อไปเรื่อยๆ แล้วคุณจะสำเร็จ พอดแคสต์ผมอะผมก็จะมีจังหวะเหนื่อยนะ ผมไม่ได้บอกว่าโหผมผมอยากทำนะ ผมชอบนะ มันเป็น passion ผม แต่ว่ามันก็มีบางจังหวะที่แบบ อยากนอนเหมือนกันนะ อย่างวันนี้นะผมผมมองตรงนะ วันนี้เหนื่อย เพราะว่าสอนหกชั่วโมงเต็ม กลับบ้านขับรถอีกสามชั่วโมง ขับรถไปสอนประมาณชั่วโมงนึง เพราะว่าตอนเช้าออกเช้ามากนะ ไปถึงก่อนเวลาชั่วโมงนึง แล้วก็สอนหกชั่วโมง แล้วก็กลับบ้านอีกสามชั่วโมง เหนื่อยไม่เมื่อยอยู่แล้วฮะ แต่ว่าก็ทำครับ เพราะว่าผมผมอัดทุกวัน แล้วผมเชื่อว่าสิ่งนี้มันก็จะเติบโตนะครับ วันนี้คงประมาณนี้ก่อนนะ จะได้ไม่ยาวเกินไปนะครับ หนังสือถ้าใครอยากอ่านนะ เข้าใจว่ายังไม่มีแปลไทยนะครับ The Wealthy Gardener ของคุณจอห์นโซโฟริกนะครับ โอเคครับ แล้วเราพบกันใน episode ถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.